เล่านิทาน มังกรทอง ผู้พิทักษ์แห่งแสง หุบเขาเมฆทอง ท่ามกลางหมู่เมฆสีทองที่ลอยอาบแสงอาทิตย์ มีหุบเขาลับแลที่มนุษย์ไม่เคยพบ เด็กหนุ่มชื่อลิน อาศัยกับยาย ลินใฝ่ฝันอยากเห็นมังกรทองในตำนาน ที่เล่าขานว่าปกป้องแผ่นดินนี้มานับพันปี หินเรืองแสงปริศนา ขณะเก็บฟืนในป่า ลินพบก้อนหินสีทองเรืองแสง ลายเส้นบนหินส่องประกายคล้ายเกล็ดมังกร เมื่อสัมผัสหิน เสียงคำรามกึกก้องเบาๆ ดังขึ้นจากในหุบเขา เหมือนมีบางสิ่งกำลังตื่น รอยเท้ามังกรยักษ์ รุ่งเช้า ลินตามเสียงปริศนาไปตามลำธาร และพบรอยเท้ามังกรยักษ์ ประดับด้วยละกองแสงสีทอง ลมรอบๆพัดแรงราวกับเตือนให้เขากลับ แต่ความอยากรู้อยากเห็นนำเขาไปต่อ ถ้ำแห่งแสง ลินเดินเข้าไปในถ้ำลึกลับที่เต็มไปด้วยผลึกสีทอง ผนังถ้ำทอประกายราวกับมีชีวิต ทันทีที่ลินยกหินเรืองแสงขึ้น เหล่าผลึกก็ส่องสว่างนำทางลึกเข้าไปภายใน การตื่นของมังกรทอง กึกก้อง จากใต้ทะเลผลึก มีร่างมังกรทองยักษ์ยาวหลายสิบเมตรลอยขึ้น มังกรค่อยๆลืมตาเผยแสงสีอำพัน พร้อมถามลินด้วยน้ำเสียงทรงพลังว่า เจ้าคือผู้ที่ปลุกข้าขึ้นมางั้นหรือ คำเตือนแห่งหายนะ มังกรทองเล่าว่า พลังมืดกำลังฟื้นคืนจากภูเขาด้านตะวันตก หากปล่อยไว้ โลกจะจมสู่ความมืด ลินคือผู้ถือหินศักดิ์สิทธิ์ คือกุญแจเปิดพลังของมังกรทอง จึงต้องร่วมมือกันปกป้องแผ่นดิน เงาปีศาจแห่งตะวันตก เมื่อเดินทางถึงหุบเขาด้านตะวันตก ลินและมังกรทอง พบเงาปีศาจดำมหึมา แผ่ควันดำกลืนทุกอย่างที่ขวางหน้า หินศักดิ์สิทธิ์ในมือของลิน เรืองแสงรุนแรงขึ้นราวกับเตือนภัย การต่อสู้ของแสงและเงา มังกรทองพ่นลำแสงทองคำออกสู้กับควันดำ ส่วนลินใช้หินศักดิ์สิทธิ์สร้างเกราะแสงปกป้องผู้คน แสงทองปะทะควันดำ จนหุบเขาสั่นสะเทือนราวกับแผ่นดินไหว ชัยชนะและกำเนิดรุ่งอรุณใหม่ ลินทุ่มพลังสุดท้ายส่งพลังให้หินศักดิ์สิทธิ์จนสว่างเจิดจ้า ทำให้มังกรทองแผ่แสงทั่วทั้งแผ่นดิน เงาปีศาจแตกสลาย ฟ้าเปลี่ยนเป็นทองราวกับวันใหม่เริ่มต้นอีกครั้ง ผู้พิทักษ์แห่งแผ่นดิน มังกรทองกลับสู่ถ้ำแห่งแสง พร้อมฝากคำพูดแก่ลินว่า เจ้าคือผู้สืบทอดแห่งแสง อย่าหยุดปกป้องโลกนี้ ลินกลับหมู่บ้านด้วยความภาคภูมิใจ พร้อมคำมั่นว่าจะเป็นผู้พิทักษ์คนใหม่ที่ไม่เคยยอมแพ้